สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับมาสู่พอดแคสต์ The Lucky 7 and 5 เชื่อมต่อความรู้ สร้างสรรค์พลังบวกกันอีกครั้งนะครับ และแน่นอนกับ episode ของพุทธดิจิตอลวันนี้ เราจะเจาะลึกถึงเรื่องราวของพระพุทธรูปประจำวันพุธกลางวันกันครับ หรือที่รู้จักกันในนาม ปางอุ้มบาตร ซึ่งเปรียบเสมือนแอปบริหารการเงินและการให้ในชีวิตของเรานั่นเอง คุณเคยสังเกตไหมครับว่า การให้นั้นแท้จริงแล้วเป็นการรับที่ยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกับที่ Warren Buffett เคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณให้สิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้ นั่นไม่ใช่การให้ นี่คือแก่นแท้ของปางอุ้มบาตรที่เราจะพูดกันในวันนี้ครับ พระพุทธรูปปางอุ้มบาตรมีลักษณะเด่นคือ อยู่ในอริยบทยืน มือทั้งสองประคองบาตรไว้ที่ราวสะเอว สื่อถึงการออกบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์ หรือในปัจจุบันคือการออกไปพบปะผู้คน และช่วยเหลือสังคมโดยไม่คำนึงถึงสถานะของตนเองนั่นเองครับ สำหรับพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรหรือว่าวันพุธกลางวันนั้น เราจะทราบได้อย่างไรว่าเราเกิดวันพุธกลางวัน เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึงเวลา 6 โมงเย็น อันนี้เราเรียกกันว่าวันพุธกลางวันครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูที่มาของปางนี้ เราจะพบความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่น่าสนใจมาก หลังจากที่พระพุทธองค์ได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ต่อหน้าญาติๆและทรงเทศนาเรื่องพระเวสสันดรชาดก เมื่อญาติทั้งหลายแยกย้ายกันกลับไป โดยไม่ได้นิมนต์พระองค์ฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น ด้วยความเข้าใจผิดว่าพระองค์จะฉันอาหารที่พระราชวังของพระองค์ จึงพาพระภิกษุสงฆ์ออกบิณฑบาตในถนนทั่วเมืองกบิลพัสดุ์เลยครับ เอาละครับ เรามาลองนึกภาพกันนะครับ กษัตริย์ผู้เสียสละราชสมบัติมาบวช กลับต้องเดินถือบาตรขออาหารตามท้องถนน นี่คือการสลายอัตตา และละทิ้งความยึดมั่นในสถานะอย่างแท้จริง เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวเมืองได้เห็นพุทธจริยวัตรหรือว่าความเป็นพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก และเกิดความศรัทธาอย่างยิ่งครับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้พระเจ้าสุทโธทนะหรือว่าพระบิดาหรือพุทธบิดานะครับ เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็โกรธ คิดว่าพระพุทธองค์ออกไปขอทาน พระพุทธเจ้าจึงต้องอธิบายว่า การบิณฑบาตเป็นการโปรดสัตว์ ไม่ใช่การขอทาน แต่เป็นการให้โอกาสแก่ผู้อื่นได้ทำบุญ และเป็นการสอนให้ผู้อื่นเห็นถึงความไม่ยึดมั่นในสถานะทางสังคม ถ้าปางอุ้มบาตรเป็นแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนของคุณ มันจะเป็นแอปพลิเคชันบริหารการเงินและการให้ ที่ไม่เพียงแค่สอนเรื่องการจัดการทรัพยากรเท่านั้น แต่ยังสอนถึงเรื่องการให้อย่างมีคุณค่า การไม่ยึดติดกับวัตถุ และการเข้าถึงผู้คนทุกระดับชั้น ในปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำ แนวคิดนี้สอดคล้องกับหลักการ Affective Altruism หรือการให้อย่างมีประสิทธิภาพที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในโลกตะวันตก อย่างเช่นปีเตอร์ ซิงเกอร์ นักปรัชญาชื่อดังเคยกล่าวไว้ว่า การช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่แค่เรื่องของการทำความดี แต่เป็นพันธะทางศีลธรรมที่เราทุกคนพึงกระทำ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเราทุกคนนำแนวคิดของปางอุ้มบาตรมาใช้ในชีวิตประจำวัน จะเกิดอะไรขึ้น 1. เราจะเป็นผู้ให้ที่ฉลาดขึ้น ไม่ใช่แค่บริจาคเงินหรือสิ่งของ แต่ให้ในสิ่งที่สร้างผลกระทบได้จริงๆครับ 2. เราจะไม่ยึดติดกับสถานะทางสังคม และพร้อมที่จะเข้าถึงทุกคนทุกกลุ่ม เพื่อเข้าใจและความต้องการที่แท้จริง 3. เราจะเข้าใจว่าการให้นั้นแท้จริงแล้วเป็นการได้รับ ดังที่พระสุตตันตปิฎกกล่าวไว้ว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก The giver is always beloved อีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจคือ การออกบิณฑบาตของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ใช่แค่การรับอาหาร แต่เป็นการออกไปพบปะผู้คน เข้าถึงชุมชน และเข้าใจสภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริง เปรียบเสมือนการลงพื้นที่ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้นำและนักพัฒนาในทุกยุคทุกสมัย ในโลกปัจจุบัน CEO หลายคนเริ่มใช้แนวคิด Management by Walking Around หรือการบริหารโดยการเดินไปพบปะพนักงาน ซึ่งมีหลักการคล้ายคลึงกับการออกบิณฑบาตของพระพุทธเจ้า นั่นก็คือการละทิ้งห้องทำงานที่สะดวกสบาย ออกไปรับรู้ความเป็นไปขององค์กรอย่างแท้จริง สำหรับ BuddhasLifeHack ประจำ EP นี้ ผมขอแนะนำท้าทาย 7 วันแห่งการให้ หรือ 7-Day Giving Challenge ครับ ลองให้บางสิ่งแก่ผู้อื่นทุกวัน เป็นเวลา 7 วันติดต่อกัน โดยในแต่ละวันให้เปลี่ยนรูปแบบการให้ไปเรื่อยๆ วันที่ 1 ให้สิ่งของ ซึ่งอาจจะเป็นอาหาร หนังสือ หรือสิ่งของที่คุณไม่ได้ใช้แล้ว วันที่ 2 ให้เวลา อาสาช่วยเหลืองาน หรือพูดคุยกับคนที่ต้องการกำลังใจ วันที่ 3 ให้ความรู้ แบ่งปันทักษะหรือความรู้ที่คุณมี วันที่ 4 ให้คำชม มองหาสิ่งดีๆในตัวผู้อื่นและชื่นชมพวกเขา วันที่ 5 ให้โอกาส เปิดโอกาสให้คนที่อาจถูกมองข้ามได้แสดงความสามารถ วันที่ 6 ให้ความเข้าใจ ลองมองโลกผ่านมุมมองของผู้อื่น และวันที่ 7 ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ทำสิ่งดีๆ โดยไม่บอกใคร ผมเชื่อว่าหลังจาก 7 วันนี้ คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต และอาจค้นพบว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับ ตามหลักการของปางอุ้มบาตรอย่างแท้จริงครับ และก่อนจบรายการวันนี้ ผมขอฝากข้อคิดจากพระประจำวันพุธกลางวันไว้ดังนี้ครับ ดังดวงจันทร์กลางวันที่ส่องแสงอย่างสงบ จงเป็นแบบอย่างแห่งความเสียสละและความเมตตา ออกไปพบปะผู้คน เข้าใจชีวิต และสร้างประโยชน์แก่สังคม โดยไม่ยึดติดกับสถานะของตน การให้ที่แท้จริงมิใช่เพียงสละสิ่งของ แต่คือการสละอัตตาและความยึดมั่น ถือมั่น ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับฟัง The Lucky 7 and 5 เชื่อมต่อความรู้สร้างสรรค์พลังบวกกับ EP ในเรื่องของพุทธดิจิตอลในตอนนี้ครับ และหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และแง่คิดดีๆ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไป เมื่อเราจะพาไปรู้จักกับปางเลไลหรือแอปฝึกสมาธิ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและโลกรอบข้างได้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดนี้อย่าลืมนะครับ กด Subscribe และแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณได้รับฟังกันด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับ The Lucky 7 and 5 ใน EP ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ